กินบักทุเรียนได้บัดนี้พี่น้อง เขาอดใจบ่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
กินอ่างก็เด้อ
ข่อยกินอ่างก่อนเด้อ ข่อยอดใจบ่ไหว
อัง อัง
มันหยังอีก
สนใจบ่
บ่
เฮ็ดอีหยังได้แน่นี่ แช่แข็งแล้วมันเอามาเฮ็ด
พี่น้อง อดใจบ่ไหว แม่ค้ามานั่งส่งอยู่นี่เด้พุ่นน่ะของ อันก็สิกินตามข่อย อดใจบ่ไหว กินแล้วก็สิไปนอน
นั่งเฝ้าแล้วเด้อ
เพิ่นได้ข้าวเหนียวเนาะ
แม่นอยู่ ข้าวเหนียว
มันกินกับข้าว
เฮาบ่มักมา เฮาบ่มัก เฮามัก แต่ว่าเฮามัก เฮาบ่มักข้าวเหนียวทุเรียน
บ่ มักข้าวเหนียวซื่อๆ น่ะ
เฮาบ่มักข้าวเหนียวทุเรียน
เฮาก็บ่มัก
เหมาเนี่ยเพิ่น เพิ่นหมานไง เพิ่นรวย
พี่น้อง
คือบ่เอาจักสามลังโลด เอ้ย สามกล่องโลด
เหมาหมดหั้นโลด
ผู้ใดสิกินคะ อันเจ้าของก็บ่กิน อย่าเว้าหลาย
บ่บอกก็สิรู้แหละว่าเฮ็ดงานอีหยัง เสื้อมันบ่งบอก ขอยว่าสิมาเฉลยทีหลังเนี่ยพี่น้อง
เสื้อมันบอกก็ติ
อังมันแข็งบ่ อังมันอ่อน
อันนี้เจ้าสิมักอันนี้
แม่นบ่ เออ มันแข็ง
มันนิ่ม
มันสิมัน
มันสิมัน
มันกรอบ
กรอบ
แต่มัก แต่หนูมักทรงสีออก
อ่อนนิ่มๆ
เที้ยๆ นะ
เที้ยๆ
รู้จักไหมพี่น้อง เที้ยๆ
แข็งๆ ชอบแข็งๆ ไง
เรามักแข็งๆ พี่น้อง
แซ่บแฮง หวานแฮง ทุเรียน กินแล้ว
เดี๋ยวกินสะใจอ่ะ
อันสิไปทางไหนต่อแม่ค้ามื้อนี้
โอ้ ไปไสเดี๋ยวนี้ สิไปหาพี่ปาเด้ พี่ปาจองอยู่หั่น
พี่ปา พี่ปามากหลาย อยากได้อันไหน
อยากได้มะกอแห้ง
อยากได้มะกอมาก
เขามัก มักแฮง เขาเอาไปเปิด ถ่ายตามกินอยู่หลังรถสวนลาเวนเดอร์ ว่ามีหม่องเขาบ่ได้แบบ จองหม่อง บ่ได้จองหม่องปิกนิกอะนะ
เขาเจ้าเอิ้นบ่ไป บ่ไป สองคนนี่บ่ไป บ่ไป เมื่อยสิเฮ็ดร้าน สิเฮ็ดร้าน บ่ไป บ่ไป เมื่อยสิเฮ็ด เขาอันตื้อจนได้ไปเนาะค่ะ พอได้ไปถึงป่า ขอบใจหลายๆ คันเจ้าบ่ตื้อพวกข่อยบ่ได้มา เสียใจแฮง
เราเว้าให้ฟังอยู่
เราม่วนหลาย
แม่นอยู่
เราอยากไป
เราม่วนแฮง
เราไปอยู่บ่
กูสิแท็กแม่นหมดเลย
อีหยังน้ำหนักก็ส่ำกัน
ร่อนใหญ่ให้ร่อนน้อย
ร่อนใหญ่มันจะจำได้อะ
ร่อนน้อยหรือใหญ่แซ่บอ่ะ
บ่รู้ล่ะ แซ่บหมด
แซ่บหมด
แล้วเป็นหมากทุเรียน
ใหญ่เลย
<laughs> มีให้สัตว์เอา สัตว์เอา คือบอกอีกแต่กล้องเหรอเจ๊
โตสิกินบ่อ่ะ
เฮ็ดงานแล้วเขาบ่ลดละหุ่นน่ะ ลดแป๊บเดียว
กับใหญ่คือเราตัวจับหยังใส่ปาก
พุ่นน่ะ ลูกชายเจ้าก็ไปนั่งอยู่บ้านเขาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
อ้าว กับบ้านไส คือว่าบ้านหลังนั้นสิว่าบ้านแม่มัน อาหญิง
อ๋อ
คิดละบ่
คิดหมดแล้ว
อันนี้คิดแล้วบ่
แม่น
กินแล้วคุณมา มา ชิม อันนี้เจ้าสิมัก เจ้าสิมัก
มักแข็งๆ
เดี๋ยวพี่ไก่เราสิเดิกสิเกรงใจเขาเจ้า
แม่นแม่น
มันเดิกโพด
เอาสิฟ้าวไปเจไปหาคนติ
ฮะ บ่ไปดอกมันเดิกโพด
ทักถามว่า
แท็กถามโทรถาม
แซ่บบ่
ถ้าเทียนไปได้ก็สิไป
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อันนี้จะกรอบยังไงกรอบบ่เพิ่งมาก
อืมบอกบางให้
จะมากรอบกว่านี้อีกเดี๋ยว
อันนี้ก็ได้แต่บ่เละกว่านี้กรอบกว่านี้ก็ได้
หวานกรอบกว่านี้ก็ดีนะแล้วแต่คนมัก
หวานส่ำนี้ก็โอเค แต่บ่หวาน
กรอบนี่บ่หวานมาก หวานหวานมัน
ถ้าหวานกว่านี้มันสิขมไปเลย
แม่นๆรอบที่แล้วเฮาเอาไว้หลายมื้อเฮาหลงใส่ตู้เย็น
เจ้าบ่เคยใส่ตู้เย็นจักเทื่อ
บัดนี้มันขม
ถ้าเอาไว้หลายมื้อแล้วมันสิถ้าบ่ใส่ตู้เย็น
คือเอาค้างคืนไว้แค่คืนเดียวก็สุกแล้ว คันเจ้าบ่เข้าตู้เย็นเพราะมันอยู่ในกล่อง
มันอับมันร้อน
พอกันเลิกงานกินแล้วพี่น้อง โอเค แค่นี้ล่ะ
แซ่บแฮะ รถพุ่มพวง
เนี่ยแล้ว
มานั่งเฝ้าถ้าขายได้เลย
<laughs> กินมา นั่งเฝ้ากินมากล่องนี้เลยเซ็นกล่องใหม่
เส้นเส้น
ไปไปไป
ของทั้งหมดนี่ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,000 บาทอะจ้ะ มันก็เป็นธรรมดานะจ๊ะ ของ import มา จั่งใดก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง AJ พาเลาะพากิน channel เด้อจ้า